สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรที่เพชรแฟมิลี่นะคะ วันนี้ที่อยู่ตรงหน้านะคะ ของเพื่อนๆก็คือกระจอกชวาในบ้านของเรานะคะ น้องไมโลนะ ก็มาอัปเดตน้องนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้น้องอายุได้ 30 วันแล้วนะ จากที่เรารับน้องมาตอนอายุ 17 วันนะคะ งับอย่างเงี้ยกำลังหัดแท้เลย กำลังหัดแท้แล้วนะคะ เขากำลังหัดแทะนะ เราก็เดี๋ยวจะวาง พวก ธัญพืชนะคะ ให้เขาลองแทะดูนะ แต่ตอนนี้ก็ยังป้อนให้อยู่นะคะ เพิ่งป้อนเสร็จนะ ก็เขาก็จะเริ่มแทะแหละ หาอะไรแทะนู่นแทะนี่ไปเรื่อยๆนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้าไปดูคลิปของ เจ้าไมโลนะคะ ก็เกริ่นไว้นิดนึง ไมโลเป็นนกกระจอกชวานะคะ สีโอวัลติน แต่ชื่อไมโลนะจ๊ะ นะเขาก็จะเชื่องนะ เรียกมาด้วย ไม่หิวก็มา หิวก็มานะ คือติดเจ้าของมากๆเลยนะคะสำหรับเด็กคนไหนนะ ที่คิดว่าจะเลี้ยงนกอย่างอื่นนะ นกแก้วนกอะไรที่มัน เป็นนกปากขอนะคะ ลองเปลี่ยนใจมาเปิดใจมา ดูกระจอกชวากันนะคะ เพราะว่ากระจอกชวาเนี่ยเหมาะกับเด็กน้อยมากๆเลย เพราะว่า ปากเขาเนี่ยนะ คือไม่ได้แบบ จิกไม่รุนแรงอะค่ะ ถ้าจิกก็ไม่แรงเลยนะคะ แล้วเขาก็เป็นนกที่เชื่องมากๆจริงๆค่ะ เนี่ยคุยมาตั้งนานแหละ ยังไม่ไปไหนเลย ยังอยู่ในมืออยู่เลยเนี่ย ไม่ไปไหนเลยนะคะ ติดเจ้าของมากๆนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะเอาเขาไปบินข้างนอกได้นะคะ เพราะ เขาเป็นนกเล็กนะ เขาก็จะกลัวนกใหญ่นะคะ เนี่ยเห็นไหม หันหน้าให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ ไมโล ฮัลโหล น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าไมโลเนี่ย เห็นไหมเขาจะติดมือเราตลอดเลยนะคะ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย ใกล้ๆดิ งอบแงบงอบแงบอะไรก็ไม่รู้ ส่วนตรงมุมปากสีขาวๆนะคะ เขาก็จะเริ่มหายไปแล้ว ช่วงแรกจะแบบ ออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ปากเขาเริ่มจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ไม่รู้เป็นหนุ่มหรือเป็นสาวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอผัดขนก่อนนะ เดี๋ยวจะสวยขึ้นจะหล่อขึ้นแล้วนะ เจ้าไมโล นี่ค่ะ มาดูช่วงขาของน้องนะคะ ขาของน้องก็เป็นขาที่ค่อนข้างเล็กนะ แล้วก็เริ่มแบบมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วนะคะ เขายังบินไม่เก่งนะคะ ตอนนี้ยังบินไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ต้องฝึกกันอีกทีนึงใช่ไหม เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครที่ชอบและสนใจในนกกระจอกชวานะคะ ก็กดติดตามเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆในบ้านของเรานะคะ อีกหลายตัวเลยนะคะ ใครชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไมโล เฮลโล บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย